ฝากกดไลค์กด Subscribe แน่เด้อ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่ช่อง Crazy Variety TV นะครับผมนะฮะ เห็นนะไอ้หัวผมนี่มันขึ้นมาทำไมวะเนี่ยไอ้อ๋ออันนี้นี่ไม่เกี่ยวนะฮะ ก็เป็นข่าวนะล่าสุดนะครับหลังจากที่ ไทยลีกนะครับที่ยิงสดนะครับ15ยิงสดไป15ประเทศใช่ไหมครับทำให้นะครับผมเรตติ้งนะครับเรตติ้งหรือว่ายอดวิวกระฉูดนั่นเองนะครับไทยลีกนะครับ ถ่ายทอดสดยอดวิวนะครับพุ่งกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมครับ หลังจากที่ One Play Sports นะครับผมที่เป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับคอนเทนต์ออนไลน์ของสิงคโปร์นั่นเองนะครับก็ได้ซื้อลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดศึกโตโยต้าไทยลีกฤดูกาล 2020-2021 ไปนะครับผ่านทางช่องทางสตรีมสดนั่นเองนะครับสตรีมออนไลน์นั่นเองนะครับไปยัง 15 ประเทศในทวีปเอเชียครับโดยดำเนินการถ่ายทอดสด ตั้งแต่นัด restart ตั้งแต่วันที่ 12 กันยายนที่ผ่านมานั่นเองนะครับนัดไฟดับก็น่าจะได้เห็นนะ <laughs> ครับผม ล่าสุดนะครับก็ บิ๊กโจนะครับผม พาทิตสุภพงศ์นะครับล่าสุดเลยนะครับผมเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็ได้ออกมาเผยว่านะครับ หลังจากที่ได้มีการถ่ายทอดสดศึกไทยลีกผ่านช่องทางออนไลน์มา 4 สัปดาห์ตอนนี้ยอดวิว รวมกันทะลุกว่า 500,000 วิวจากยอดการเข้าถึงนะครับเกือบ 2 ล้านคนนั่นเองนะครับผมโดยเฉพาะการแข่งขันของทีมที่มีนักเตะในอาเซียนอย่างทีมโปลิศเทโร FC ที่มีนักเตะทีมชาติมาเลเซียนะครับซึ่งต้องยอมรับว่ามาเลเซียนะครับเป็นตลาดใหญ่ของฟุตบอลไทยลีกและคนมาเลเซียชื่นชอบกีฬาฟุตบอลเหมือนคนไทยเช่นกันนะครับผมนอกจากนี้คู่บิ๊กแมตช์น่าตกค้างนะครับระหว่าง BG ปทุมยูไนเต็ดกับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็มีนักเตะสิงคโปร์และฟิลิปปินส์นะครับลงสนาม พร้อมกันสร้างยอดวิวนะครับผมแมตช์เดียวนะครับเป็น 84,000 วิวนะครับผมในส่วนของยอดผู้ชมนะครับส่วนใหญ่นะครับ ล้วนมาจากประเทศมาเลเซียที่มียอดวิวสูงสุดถึง 33,000 วิวนั่นเองนะครับผมนับเป็นการเติบโตทาง ยอดคนดูนะครับที่น่าพอใจแสดงให้เห็นนะครับผมถึงอัตราความยอดนิยมที่เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆของไทยลีกโดยเฉพาะในตลาดอาเซียนและน่าสนใจว่ายอดวิวส่วนใหญ่ที่ล้วนมาจากประเทศมาเลเซียจะพุ่งสูงขึ้นอีกหรือไม่เพราะโปลิศเทโรนะครับเพิ่งได้ตัวโมฮามาดูซูมาเร่นะครับนักเตะทีมชาติมาเลเซียพ้นกักตัวมา 14 วันสามารถช่วยให้ทีมลงสนามได้แล้วนั่นเองนะครับผมก็รอติดตามกันต่อไปครับ ถ้ายิงทั่วโลกยิงทั่ว15ประเทศเนาะก็โดยเฉพาะทีมชาติในอาเซียนเนาะอย่างดาววันลามใช่ไหม นะครับดาววันลามนะครับก็ถือว่าเป็น magnet ในของเวียดนามใช่ไหมครับ นอชาลูนี่ไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่เนาะ อีฟานฟันดี้อีฟานฟันดี้ของสิงคโปร์นะครับผม แล้วในส่วนของ ล่าสุดก็เป็นโมฮัมหมัดู ซูมาเร่นั่นเองนะครับผมว่ายอดวิวของโปลิเซคู่โปลิเซโรน่าจะเพิ่มสูงขึ้นแน่นอนแล้วก็น่าจะมี นักเตะพม่าผมไม่แน่ใจว่า นักเตะพม่า ตอนนี้ยังมีหลงเหลือในไทยลีกอยู่หรือเปล่านะครับผมตอนนี้อย่างอองตูก็หายไปไหนแล้วไม่รู้นะนะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีเนาะสำหรับไทยลีกที่ไปบุกตลาดอาเซียนบ้าง15ประเทศบ้างนู่นนี่นั่นนะครับผมก็ถือว่ามีความยอดนิยมโดยเฉพาะฝั่งมาเลเซียก็ดึงนักเตะมาเลเซียมาเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะนอชาลู นอชาลูอาจจะไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่เนาะ ในส่วนของ อีฟานฟันดี้อย่างเงี้ยเป็นนักเตะสิงคโปร์นะครับผมทีมสิงคโปร์เดี๋ยวเขาผมเชื่อแน่ว่าแฟนบอลสิงคโปร์ก็น่าจะลุ้นให้อีฟานฟาดี้ได้แชมป์กับ BG นะครับผมได้แชมป์กับ BG ด้วยนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับวงการฟุตบอลไทยลีกที่ไปบุกตลาด15 ประเทศเนาะ15 ประเทศในเอเชียอะไรเงี้ยนะครับผมก็ได้เห็นสู่สายตาอยากให้ยกระดับมาตรฐาน ของการจัดการแข่งขันนะครับผมทั้งสนามด้วยและในส่วนของเขาเรียกว่ามาตรฐานการเล่นด้วยนะครับ พวกคุณก็อย่านอนนานนะนะครับอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ผมคุยหลังเกม โยโกฮาม่าเอฟมารินอสกับ กัมบะโซก้าโอ้โหแม่งเขาเล่นกัน90นาทีจริงๆนะบอกว่าโอ้โหต่อบอลเท้าสู่เท้าเกม pressing วิ่งกันทั้งเกมอะไรอย่างเงี้ยนะครับอยากให้เหมือนฟุตบอลยกระดับเทียบเท่ากับบอลญี่ปุ่นนะมันจะสนุกเร้าใจมากกว่านี้เยอะเลยนะครับผมอย่าไปนอนนานอย่าไปแบบว่าโวยวายอย่าไป นู่นนี่นั่นงี่เง่าแบบว่าจังหวะงี่เง่าเกินไปอ่ะแบบว่า burn เวลางี่เง่าเกินไปแต่ถ้าจะ burn เวลาแบบว่าต่อบอลกันแย่งบอลไม่ได้เงี้ยก็ ในสนามอ่ะบอลมันอยู่ในสนามนั้นถือว่าโอเคนะ ผมว่าเป็นอะไรที่เป็นมันโชว์ถึงศักยภาพ skill อ่ะการเน้นผลเนี่ยสมมุติว่านำหนึ่งลูกอ่ะเราจะ burn เวลาด้วยการต่อบอลครับในสนามครับเอาบอลมาเล่นพอบอลตายเราก็เอาบอลมาเล่นต่อแล้วก็แย่ง pressing มาให้ได้แล้วให้คู่แข่งแย่งบอลไม่ได้เองนู่นนี่นั่นก็ว่าไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ประมาณนั้นนะครับก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับยอดวิวพุ่งเรตติ้งกระฉูดกันเลยทีเดียวไทยลีกของพวกเรานะครับผมมา15 ประเทศนะฮะสุดยอดเลยทีเดียวนะครับผมก็ให้ได้รับความยอดนิยม การดึงนักเตะอาเซียนมาในไทยลีกก็เป็นการดึง magnet เหมือนญี่ปุ่นดึงนักเตะไทยเราไปอารมณ์ประมาณนั้นแหละนะครับผม โอเคครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนช่องรายเดือน คุณแอบเหงาที่เสาไฟ คุณคิวส์เปเปอร์มาเช่ คุณ 4315 วรพงษ์นิยมญาติ